อ่าเราต้องรีบมาช่วยปาล์มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติปาล์มสามารถที่จะ อยู่กับธงได้จนจบเนี่ยเมมโมรี่ก็จะชนะเลยนะครับผม มาเลยครับมาไทเก๊กยี่สิบเท่ามาดิกระบี่ไทเก๊กสับมาดิมาดิมาไทเก๊กยา ตายเรียบครับโอ้โห ตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบวินะครับถ้าเกิดทางเมมโมรี่สามารถที่จะถือธงได้ก็ชนะไปเลยนะครับวันนี้หมีก็พยายามรีบกันให้เต็มที่เลยนะ กระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าจ้า โอ้โหเกือบตายเกือบตาย นี่ครับใส่เดี่ยวไม่ยั้งโอ้โหเออคือโอ้โหโอ้โห ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับเพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับแล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Moonlight Blade นะครับก็วันนี้ก็มาสี่ก๊กอีกแล้วครับก็มีทาง Memory King Power แล้วก็ Cat นะครับแล้วก็ทาง Eternal นะครับก็กิวดังๆทั้งนั้นเลยนะ วันนี้ก็เลยจะมาอัดความมันให้ดูนะครับผมสงครามสี่ก๊กนะครับผมสถานยุทธภพ รู้สึกว่าหมีจะเกิดผิดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวหมีรีบไปหาเพื่อนก่อนนะครับ โอ้ยอันนี้ก็ง่วงๆหน่อยนะเนี่ย โอ้โหเดินทางไกลมากแต่ไม่เป็นไรครับมีเวลาเกือบสองนาทีนะโอ้โหมันม้ามันกระโดดขึ้นเขาได้ไงวะเจ๋งจริงเลยม้าตัวนี้นะ เอ๊ หมีมาถูกปะวะทำทำไมมันมีแต่แดงหมดเลยวะทำไมไม่เห็นมี จุดหมีเลยวะ อ่าเราก็ถึงแล้วนะครับเฮ้ยกูมาผิดปะวะเฮ้ยแดงหมดเลยเฮ้ยไม่ใช่แล้วนะ อ๋อเขาร่วมกันอยู่ขวาล่างนะอ๋ออันนี้อยู่กิวแมว แมวบอกเฮ้ยมึงเป็นใครวะ มาคนเดียวได้ไงโอ้มีคนวิ่งไล่ตามเลยนะโอ้โห กิวนี้เดือดจริงๆนะวิ่งมาพลาดนี่จะไล่ไล่ฆ่าเลยอ๋อสี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรารีบไปสี่เลยนะครับคิวแคทบอกมึงเป็นใครวะ อุ้ยใครเนี่ย คุณไวเปอร์โกดนะคุณไวเปอร์คุณไวเปอร์โกด จำได้ว่าคุณไวเปอร์โกดเขาชอบมาบอกว่าเป็น เอฟ ซี หมีนะหมีจำไม่ผิดนะโอ้โหแกนี่เดินมา จะมาบ้านหมีด้วยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวครับ คุณไวเปอร์ คุณคุณไวเปอร์โกนครับ อันนี้จะตามมาถึงบ้านหมีเลยป่ะครับเนี่ย พอมันพิมพ์ไม่ได้นะ เห็นมันหมีจะบอกพิมพ์ใจเย็นครับ ไม่ทันนะไม่ได้นะ คุณไวเปอร์โกดมา มาอยู่กับหมีขนาดนี้แล้ว ตามบ้าน ตามลงบ้านมาเลยละกัน ไม่มีอะไรครับ หมีแค่ไปผิดกิวแค่นั้นแหละครับ ขวาบนก็เป็นกิวแมวรวมพลังนะ โอ้โห คุณไวเปอร์โกดยังตามมาอีกนะครับเนี่ย โอ้โห มาถึงขนาดนี้นี่ อย่างนี้ต้องมากินน้ำชากันหน่อยนะครับ อ่า เราอีก โอ้โห หมีมานี่เฉียดฉิวมากเลยนะ บอสอีกเจ็ดวินาทีกินข้าวทันไหมเนี่ย โอเคนะครับ เช็คของก่อนนะครับ โอเค กินทันนะครับ ฆ่าบอสเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าใครปิดบอสเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่า โอ้โห ทางเคในบรรดาสี่กิลตอนนี้ King Power น่าจะเก่งสุดนะ เพราะว่าเหมือนแกจะติดหนึ่งในสามของกิลวอลแทบทุกซีซั่นนะครับ เพราะฉะนั้นความเก่งก็คงต้องให้นะ เมมโมรี่กับแคทกับทางเอเทโนนี่ก็พอๆกันไม่ต่างกันมากนะครับ อ่าเราก็ตีบอสยาวๆไปเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครบุกใครนะครับ ต่างคนก็ต่างตีบอสนะครับ เดี๋ยวมันจะสนุกหลังตีบอสเนี่ยแหละครับ ก็ใครได้ธงไปก็ไป <laughs> ไปไล่ฆ่ากัน ยิ่งถ้าเกิดเจอยิ่งเจอกิวเก่งยิ่งโคตรมันครับ อ่า ตอนนี้ธงอยู่กลางบนนะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปเลยนะครับ ฝ่ายไหนจะได้นะ อ้าว ฝ่าย ฝ่ายเมมโมรี่ได้ว่ะ ลัดช็อต อ่า เดี๋ยวเรารีบตามไปคุ้มกันคุณลัดช็อตเลยครับ เอาคุณลัดช็อตวิ่งกลับมาทำไม ต้องขึ้นภูเขานะ คนที่ได้ป้าย อะไรก็ได้ที่ที่แบบเป็นทางเข้าแบบทางเข้า เอ่อ ทางเข้าแบบแค่แค่มาลากานะ ตามครับ อ้าว เฮ้ย โดนอะไรวะ อึก อึก โอ้ โอ้ อึก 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 โอ้โห ยังไม่เห็นตัวเลย อ๋อ มีคนมาขวางทางเห็นปะ ถ้าเกิดเราไปเจอกิวใหญ่ๆเนี่ย เขาจะไวมากนะ บอกพอกิวไหนได้ธงเนี่ย คือเขาจะแห่ขบวนกันมาแบบ <laughs> แห่ขบวนรถอะ แป๊บเดียวถึงนะ อ่า ตอนนี้เราได้จุดหมายแล้วนะครับ น่าจะเป็นภูเขาข้างหน้านะ เดี๋ยวมีต้องรีบๆไปช่วยเลยนะครับ วิ่งติดภูเขาอีก รีบตามครับ ขี่ม้าก่อนครับ ใจไวๆนะ ตรงนี้หมีไม่เคยมานะ โหลด โหลดไม่เป็นอะ เดี๋ยวลองดู อ๋อ โดดไปทางขวาติดมันต้องไปทางซ้ายนะครับ โอ้ย อันนี้ก็เอากูจ้าง เดี๋ยวก่อน เห็นปะ ทางเข้ามันเข้าทางเดียว หมีว่าบ้านตรงซ้ายล่างอะโกงสุดแล้ว อ่า ในที่สุดก็ขึ้นมาได้นะครับ อ่า เราก็มาดูแลคนได้ธงกันนะครับ โอ้ย มีคนขึ้นมาว่ะ หมีต้องโดน เพลงก็มี ไฮเก๊กยี่สิบเท่า แป๊บ แป๊บ อ่า เราก็จะมาช่วยดูแลคุณละ อ่ะ เดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดเป็นสี่กิลให้ดูนะ ตอนนี้ทาง Memory ที่หนึ่งอยู่นะครับ เพราะว่าได้ป้ายคนแรกนะ ตอนนี้ที่สองทาง King Power แล้วก็ที่สามทาง Eternal นะครับ ที่สี่ Cat นะครับผม คือไอ้คะแนนมันดูอะไรไม่ได้หรอก มันอยู่ที่ว่าใครได้ป้ายจนหมดเวลานั่นแหละครับ จะเป็นกิลผู้ชนะ คะแนน คะแนนต่อให้มีเท่าไหร่ก็แพ้นะ ถ้าเกิด เอ่อ คนที่เขาได้ป้ายจบนะครับ ใครวะเนี่ย นี่ไงกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่า สับเขาให้ นี่ไง นี่เอาเหรอ นี่ไง ฟันตัวขาด นี่ไง สับเดียวไม่ยั้ง โอ้เขาก็ยิงสวนมาว่ะ โอ้โห มันสนุกตอนการธงเนี่ยแหละมีว่าไอ้สงครามสี่ก๊กเนี่ย โอ๊ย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 โอ้โห อือคือ อือคือ โอ้โห ไม่ได้เดินเลยกู อือ อือ โอ้โห ยังไม่เห็นตัวคนอัดหมีเลย เขาอัดหมีตรงไหนวะ โอ้โห กูแตกแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โห นี่ต้องเจอกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่า ต้องรีบยิงหน่อยนะครับ ต้องรีบช่วย เอ่อ คุณลัดช็อตนะ เดี๋ยว เอ้ย นี่ไง กระบี่ไทเก๊กตัวขาดไปสองสามตัวสี่ตัว เอาดิจะเอาเหรอ นี่ไงสับ วันนี้คุณรับช็อตบอกอยู่ไม่ได้เลยครับ ผมวาร์ปหนีก่อนเลยครับ เอาตามคุณรับช็อตไปเร็วพวกเรา มันเก็บวาร์ปหนี หนีได้นะ แล้วก็มีเรียกเพื่อนนะครับ คือแบบ คือไอ้วาร์ปหนีเนี่ย มันใช้สำหรับตอนที่ว่าไม่ไหวแล้วจริงๆนะ โห เหี้ย กูจะ กูจะไม่รอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่า เรากลับมาสู่ภูเขาทางแค่มาลากานะครับ ที่ใช้คราวที่แล้วนะ ตรงนี้หมีว่าดีอยู่นะ แต่คืออย่างที่บอกคือถ้าคนถือป้ายแข็งๆหน่อย ตายยากๆหน่อยอย่างเงี้ย เออ มันก็ มันก็โอเคอะโอ้โห มาจากไหนกันวะเนี่ย โอ้โห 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 เห็นบ้าบอกแล้ว ถ้าเกิดไปเจอกิวเก่งๆอ่ะ แป๊บเดียวเขา เขามาถึงหัวเลยอ่ะ สับให้หมดครับ อย่าให้มันฆ่าคุณอาช็อตครับ เพลงกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่า เจอหน่อย หมัดไทเก๊ก เออ โอ้โห หมีโดนผลักตกภูเขาไปแล้วครับ นี่กระโดดขึ้นมาเร็ว ตอนนี้คุณราชช็อตยังอยู่นะ อยู่หรือเปล่าวะ อ๋อ คุณราชช็อตตกภูเขาชิบหายแล้วตายแน่ ถ้าตกภูเขาอย่างนี้นะ โดนลุมกินโต๊ะนะ เพื่อนๆเห็นข้างล่างมาคุณราชช็อตกำลังโดน โอ้โห กระแทก เออ เออ แตกแน่นะอย่างนี้ ตอนนี้ป้ายเป็นของทาง Eternal แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบตามไปเลยนะครับ โอ้โห มีเจอคนถือป้ายครับ ใส่เดียวครับไปเยี่ยง วันนี้เสียงมีอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยสบายนะ ต้องขออภัย โอ้โห ยิงเราไม่ตายว่ะ นี่อะไรวะเนี่ย โอ้ยฆ่าไม่ได้นะครับ พยายามฆ่า โอ้โห อันนี้หมีคงไม่ได้ไปแล้วว่า โอ้โห โดนแก๊งอิเทอร์โนลงลงแขกเลยครับ โอ้ย เดี๋ยวถอยก่อนนะครับ ขอบใจเก๋ด้วยนะ โอ้โห เก๋ที่หูตามตามฮิวหมีแบบติดตูดเลย โห เยี่ยมมากเลยนะครับ คุณอาคาน่าเมจิเชียนนะ โอ้โห ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ ไม่งั้นหมีแตกไปแล้วเนี่ย กี่คนก็ไม่รู้เนี่ย อ่า เดี๋ยวเรา อ้าว ป้ายเปลี่ยนเหรอ อ้าว ตอนนี้ป้ายไปอยู่กับทาง King Power นะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบตามมา อ้าว อยู่ข้างบนเองนะ ตามครับ โอ้โห กูคงตายแหละ ไปไม่ได้นะ ไปเรารีบไปช่วยเร็วครับ พุ่งมาเร็ว โอ้โห อ่า ตอนนี้ป้ายอยู่ทางตะวันออกแล้วนะ เร็วมากนะ ตะกี้ เอ่อ ทาง King Power อยู่ตรงกลางบน แป๊บเดียวไปอยู่ทางตะวันออกแล้วไวมากนะ ต้องรีบตามนะครับ อ่า โอเคครับ จะถึงป้ายแล้วเนาะ โอ้โหอย่างนี้เสร็จมีครับเดี๋ยวโดนยิงแบบเปเล่แน่นอนนะอย่างนี้นะไม่ได้แล้วนะเอายกเซี่ยวลีหมัดยิงครับพร้อม เอาไปก่อนครับกระบี่ไทเก๊กไปเยี่ยงเข้าไปลีหมัดไทเก๊กหมัดไทเก๊กห้าสิบเท่าไปเยี่ยงเข้าไปตายเรียบครับโอ้โหตายไปสี่ห้าคนเลยนะ เยอะเหลือเกินนะ อ้าวป้าอยู่ตรงนั้นครับโอ้โหอยู่ข้างหน้ามีแต่หมีไม่มีท่าโอ้โหโอ้โหเออฮือเออฮือ อ้าวตอนนี้ป้ายตายแล้วตะกี้นะครับไปอยู่กับทางแคทนะครับเดี๋ยวเรารีบตามเลยนะครับโอ้โหหมีคงไม่ได้ไปแล้วว่า จะเอาใช่ไหมมาดิกับบีดให้ยี่สิบเท่าตัวขาดไงมาดิ เออโอ้โหไม่น่ารอดแล้วนะได้โดนกี่คนเออ โอ้อาคานาพีทละหกชุบให้ขอบคุณมากครับ นี่ไปครับบินไปอย่างแมกนัม โอ้โหตรงนี้มันชุลมุนจริงๆนะ อ่าเดี๋ยวเรารีบไปหาป้ายต่อนะครับ ตอนนี้เราต้องตามทางแคทไปแล้วนะครับเพราะว่าทางตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ทางแคทได้ป้ายแล้วนะครับผม โอ้โหตอนนี้ทางแคทเอาเอาเรื่องเลยแหละทางแคทไปภูเขาตะวันตก ตะวันออกเฉียงเอ้ยตะวันตกเฉียงใต้นะครับช่องแคบมาลากาเลยนะอันยอดฮิตเราเราเราต้องมาดูว่าทางแคทจะเก็บป้ายได้นานแค่ไหนนะครับเอ้ยคนนี้ก็อะไรกับกูเนี่ย รีบขี่ม้าไปเร็ว โอ้โหตอนนี้เขาซัดกันนัวเลยนะซ้ายล่างหมีไม่ไปไม่ทันแล้วเนี่ย นี่ตามครับอ้าวตอนนี้ป้ายเปลี่ยนมือไปอยู่ขวาบนแล้วนะครับทางทางเขียวได้ใครวะ ตอนนี้ทางเอเทโนได้อีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบตามไปเลยนะครับผม หมีวิ่งไปหา <laughs> กิวแคทไม่ทันเลย แสดงว่าซ้ายล่างช่องแคบมาลากานี้ไม่ work ใช่ไหม โอ้โห ทางเอเทนอลเหลี่ยมครับ ตอนนี้ทางเอเทนอลได้ไปอยู่ภูเขาตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะ ตรงนี้เป็นจุดที่แบบเขาน่าจะเข้ายากที่สุดหรอมั้ง คือมันจะมีจุดกระโดดขึ้นภูเขาครับ แล้วมันจะมีจุดเอ่อเอาตัว damage ยิงไกลไปดักตรงภูเขาก่อนจะถึง ตรงเนี้ยหมีว่าโกงอยู่นะ อ่าเดี๋ยวหมีรีบไปก่อนนะครับ อ่าจะถึงแล้วนะครับผมบอกแล้ว โอ้โหหมีจะบอกเลยตรงนี้ขึ้นยากที่สุดแล้วแหละ ไม่รู้นะว่าเอ่อทาง ทางเอเทนอลเนี่ยเขาจะเล่นสูตรหรือเปล่านะ ถ้าเล่นสูตรเนี่ยเขาจะเอาตัวที่ถือธงอ่ะขึ้นไปบนดอยสูงๆ แล้วก่อนจะถึงอ่ะมันจะมีดอยให้กระโดดขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวหมีพาไปดูครับ โอ้ตรงนี้ขึ้นยากมากหมีบอกเลยนะ เห็นไหมเขาจะเอาตัวจินจินบูเนี่ยขึ้นมาดักเห็นไหม โอ้โหเหลี่ยมมากนะ โอ้โห รู้เรื่องเลยแหละนะ จินบูสิบกว่าคนนะเออเออโอ้โหโอ้โหเห็นไหมแล้วเราจะกระโดดขึ้นยากมากเพราะว่าเขาขึ้นมาเขาก็อัดเราโอ้โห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 ถึงไงกระตกภูเขาอะโดนพลังของจินบูเข้าไป เดี๋ยวมีหอเดี๋ยวนะเดี๋ยวมีหาทางขึ้นก่อน <laughs> ถ้าขึ้นอย่างนี้กูแตกแน่นะ โอ้ยข้างล่างก็ปั่นกูเองเออโดนดูดเออ โอ้เขาจะเอาตายจริงๆเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อน คือวิธีไปก็คือเราต้องขึ้นเหยียบตรงภูเขาครับที่จินบูอยู่แล้วก็โดดไปอีกทีนะโอ้โหแบบ ส่วนใหญ่มันจะตายกันก่อนเนี่ยแหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมีหาทางเข้าเออเออจริงๆมันมีอ้อมทะลุตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมีลองดูนะครับฮะแต่มันก็จะมีจินบูดักอยู่ตรงเนี้ย เออนี่พุ่งมาแบบแมกนัมเลยครับเออโดนหยุดก่อนเออตกภูเขาเออไปไม่ได้แล้วว่ะนี่ครับเดี๋ยวจะชาร์จยิงทะลุเข้าไปเลยครับเพราะว่าป้าอยู่ข้างบนไม่เยี่ยงโอ้โหโดนไปครึ่งหลอดก่อนเลยครับเอาไปเลยกระบี่ไทเก๊กห้าร้อยล้านเท่ายากตูมโอ้โหเป็นไงครับคนละครึ่งหลอดอะ โอ้ยังไม่ตายงั้นเลยโอ้ยเหี้ยไม่ไหวแน่เลยว่ะคือเขาเอากูแล้วเออ แตกแน่นอนนะครับอย่างนี้ไม่น่ารอดนะเออโอ้โหโอ้โหตัวขาดเลยครับ เดี๋ยวเรารีบไปหาเอาป้ายต่อนะครับ โอ้โหถ้า เล่นสูตรนี้ลำบากอยู่นะมันขึ้นยาก ตอนนี้ทางเอเทนอลได้ป้ายอยู่นะครับตอนนี้สถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะไม่มีคนจัดการ ช่องแคบมะละกาของของตะวัน <laughs> ของทางอีเทโนได้เลยนะครับตอนนี้ไม่มีใครขึ้นได้นะ เออมีเห็นคนในกิวหมีเขาขึ้นได้กันอยู่คนสองคนนะ อ้าวตายไปแล้วครับผม ตอนนี้เกิดการเปลี่ยนป้ายขึ้น อ๋อ ทาง Eternal เขาวาร์ปหนี เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีไง มีคนเริ่มขึ้นมาแล้ว อ่าเรารีบตามไปนะครับ เขาหมีว่าเอาจริงอยู่ตะเกียเขาดีอยู่แล้วนะ ตะกี้มันขึ้นยากมาก คือขนาด King Power ยังขึ้นยากเลยตะเกียหมีเห็นแล้ว อ่าเรารีบตามไปเลยนะครับผม ใครได้นั่นน่ะ ใครได้นั่นน่ะ ทางที่ Eternal คนคนนั้นนี่ โอ้โห อย่างนี้ต้องเจอกระบี่ไทเก๊กห้าสิบเท่ายิงเข้าไปเปี้ยงตัวขาดไปหนึ่งครับ อ๋ออยู่ตรงนู้นหนองั้นก็รีมาไทเก๊กอีกทีเลยแล้วกัน มาไทเก๊ก โอ้เขาหนีไปแล้วว่า เออ กูแตกแน่อย่างนี้นะ เออ ยังไม่ทันได้ยิงเลยนะ โอ้ป้ายอยู่อะใกล้ๆเองอะ ไม่เป็นไรครับ วิ่งไปใหม่ครับ ตายเครื่องตายเป็นเรื่องปกตินะครับ ของหมีนะ อยู่ใกล้แค่นี้เราต้องรีบนะครับ โอ้โหอยู่ข้างหน้า โอ้โห ตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย สงครามสินะ โอ้โห กระโดดขึ้นเขาหน่อยครับ เอ๊ะ ตรงนี้หมีไม่เคยเห็นใครมาหลบเลยวะ <laughs> สูตรใหม่ สูตรใหม่ใช่ไหม โอ้โห นะ อ๋อ ตรงนี้เขาเรียกว่าสูตรเล้าหมูครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเล้าหมู <laughs> เพราะมันมีสูตรเยอะ มีสูตรเยอะนะ เดี๋ยวหมีก็จะลงตรงนี้แอบยิงเลยนะครับ มัดไทเก๊กยี่สิบเท่า เออ ยิงแบบเนียนๆไม่รู้เรื่อง เฮ้ย ใครยิงกูวะ แคทบอก เอาไปอีกทีกระบี่ไทเก๊กร้อยยี่สิบเท่าไปเยี่ยง โอ้ ตัวขาดไปเลยครับ โอ้ ยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอแก นี่แหละ เอ้ย ไม่เอาดีกว่าครับ ไปดีกว่าครับ เอ่อ ตอนนี้ป้ายเป็นของทาง King Power นะ เออ กูคงไม่ได้ไปแหละ ดูทรงแล้ว เออ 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 อ้าว King Power ไปเดียวตายแล้วอะ ตอนนี้เป็นของทาง Eternal นะครับ โห เขาจะเอากูให้ตายให้ได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> อย่าทำมีเลย เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อน เออ วิญญาณล่องลอยไปแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ป้ายเปลี่ยนมือไปแล้วของทาง Eternal Eternal อยู่ตรงตะวัน เออ อยู่ตรงทางใต้นะครับ เดี๋ยวเรารีบไปเลยดีกว่านะครับ ไกลอยู่เหมือนกันนะ อ้าว ตายแล้วเหรอ อ่า ตอนนี้ป้ายเป็นของทาง Memory อ่ะ เดี๋ยวเขาต้องเรียกตัวนะครับผม ใครได้ครับเนี่ย แมวอะไรเนี่ย แมวผีซ่าปะ อ๋อ แมวพาซ่านะ โอ้โห เดี๋ยวต้องช่วยคุณแมวพาซ่าครับ อย่าทำ อย่า อย่าทำแมว คือ คือ นี่กระบี่ไทเก๊ก อ้าว คุณแมวพาซ่า ยังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่นะ พวกมึงมาทำไมกัน มันจะทำแมว อย่าทำคุณแมว นี่ไงกระบี่ไทเก๊กห้าร้อยล้านเท่า ยังไม่ตายอีกงั้นหรือ กระบี่ไท เอ้ย หมัดไทเก๊กห้าสิบเท่ายา ตายไหมตายสิ มาดิ จะจะมาทำคุณแมวซ่าไม่ยอมหรอกนะ นี่ไง กระบี่ไทเก๊กสับเข้าไป นี่ไงตัวขาดไปละ นี่ไงตัวขาด นี่ไงยิงแบบเปเล่เข้าไปอีกที ตายหมดแล้วนะ อ่า ตอนนี้คุณแมว เอ่อ อ้าว ไม่เอาคุณแมวตายแล้วเหรอ ตอนนี้ของทาง King Power ได้นะครับ ตอนนี้ทาง King Power ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะ ไอ้สูตรช่องแคบมาลากาอีกแล้วเหรอเนี่ย ตรงนี้มันแสบตรงที่มันต้องกระโดดขึ้นเลยดิ โอ้โห หมีเห็นแล้วหมีปวดปวดตับเลยนะเนี่ย ช่องเนี้ย อ้าว memory ได้แล้วเหรออ้าวตายแล้วเหรอเร็วดีเว้ย ดีครับ อ่าตอนนี้ memory ได้นะครับเป็นของใครเนี่ยหมีไปดูก่อนอ้าวเอ็มคุงนี่ว่ะเอ็มคุงเรียกเรียกเรียกเพื่อนเลย มาอย่าทำเอ็มนี่นะอย่าทำเอ็มมารีหมัดไทเก๊กพวกมึง warp มาเลยมาจะเอาใช่ไหมกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าครับผมเอาไปเลยครับเอ็มรีบหนีแล้ว ไม่จบบอนี่ไงหมัดไทเก๊กเข้าไปอีกที ตามไปช่วยเอ็มเลยครับเอ็มมีภัยแล้วตอนนี้นะโอ้โหเอ็มแบบโดนกระทืบโอ้โหโดนจับเอ็มหน้าเนี่ย เอ็มโอ้โหมันไม่มีตายแทนไม่ได้วิ่งมาอยู่ข้างๆเอ็มกูตายแทน อ่านี่ไปช่วยต่อนะครับตอนนี้ยังเป็นอ้าวเอ็มตายแล้วว่ะตอนนี้เป็นของทางเอเทอร์นอลแล้วนะใครได้วะเนี่ยรีบตามนะครับ มาอยู่ข้างหน้าเองนะครับผมอ้าวคุณปิงวิ่งไปไหนแล้ว เปลี่ยนป้ายแล้วตอนนี้เปลี่ยนป้ายแล้ว อ้าวอ๋ออ๋อไม่ใช่นะนี่อันนี้เขาปืนใหญ่นะใช่โอ้ไอ้เชี่ยกูเขามาตรงนี้อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาละครับตอนนี้ทางสีเขียวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือทุกคนเวลาได้ป้ายจะมาตรงนี้กันหมดเลยนะ คือตรงนี้มันเหลี่ยมมากนะเอาจริงๆถ้าเกิดขึ้นบนภูเขาได้แล้วแบบมีจินบัวเยอะคอยกันโอ้โหขึ้นยากมากจริงๆนะ โอ้ตอนนี้ศึกเกิดศึกระเบิดปืนใหญ่ยิงใส่กันแล้ว <laughs> ยังไงครับเนี่ย บอกแล้วกิวใหญ่เขามันเดือดอย่างเงี้ยนะ อ่าเดี๋ยวมีรีบตามไปเลยนะครับผมทางกิวแคทเขาเดือดแล้วนะเมื่อกี้เอาปืนใหญ่ <laughs> พม่ารามันโอ้โหวิถีกระสุนยิงตุ้มตามกันเลยนะ อ่าเดี๋ยวเราเออต้องรีบฆ่าอ้าวนั่นนั่นนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวมีล็อกกันนะเห็นป้ายแล้วนี่ไงยิงตัวขาดครับมาไทเก๊กห้าสิบเท่ายิงเข้าไปนี่ไงตัวขาดไป ตอนนี้อ่าตอนนี้เดี๋ยวมีล็อกตัวไอ้นี่แล้วนะครับเอ่อตัวโคกตัวป้ายนะเดี๋ยวมียิงขึ้นไปได้ไหมจีนบูมันยิงขึ้นไปได้สบายเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีตัวกูเด้งมาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย อ้าวเฮ้ยเออ อีกแล้ว ตอนนี้ป้ายเปลี่ยนมือแล้วนะครับเป็นของทาง Memory อีกแล้วนะครับโอ้โหต้องบอกบอกว่าศึกสงครามของสี่กิวใหญ่นี่เป็นอะไรที่เปลี่ยนป้ายกันได้ทุกนาทีเลยนะ อ้าวคนนี้ได้เป็นใครครับเนี่ยโอ้ คนนี้ได้เป็นปาล์มนี่เองใช่ป่ะใจมันสลายฮะมึงเนี่ยเออใช่ปาล์มปาล์มนะเอาเดี๋ยวเราไปช่วยปาล์มหน่อยเร็วอ่ะเดี๋ยวหมีพุ่งมาอยู่ข้างหน้าคอยอารักขาปาล์มเขาหน่อยนะครับเร็ว ช่วยปาล์มนะเออโอ้โหใครถีบยอดหน้ากูในหัวทิ่มเลย โอ้โหปาล์มโดนลงแขกแล้วครับช่วยหน่อยครับเร็วกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่ามาไทเก๊กยี่สิบเท่ายิงเข้าไปหนึ่งจังหวะลองก่อนเลยครับเออลองเชิงก่อนนะ อย่าทำน้องปาล์มช่วยปาล์มเร็ว เออโอ้โหข้างหน้าเยอะมากนะไม่รู้โดนอะไรสะดุดยอดหญ้าเปล่าไม่รู้ตะกี้หัวทิ่ม <laughs> หน้าถลายพื้นยาวเลยตะกี้นะกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าครับนี่อย่าทำอย่าทำน้องปาล์มเอาฆ่ามันครับ ยิงแบบเปเล่เข้าไปหนึ่งทีแล้วก็รีหมัดไทเก๊กยี่สิบเท่ายิงแบบโรนัลโดโรนัลโดนี่ไงตายไปสาม สี่ ห้าอย่าทำน้องป้ามช่วยแล้วหมัดไทเก๊กยี่สิบเท่ายา ตายไหมล่ะตายเห็นไหมโอ้โหอย่ามาทำน้องปาล์มเลยฆ่ามันให้หมดครับ ถ้าจบตรงนี้เนี่ยเมมโมรี่สามารถครองได้อีกแค่สามเออยี่สิบวิเนี่ยเมมโมรี่จะชนะเลยนะต่อให้คะแนนอยู่ที่สี่ก็เถอะ บอกแล้วสุดท้ายคะแนนมีไปก็เท่านั้นแหละพูดจริงนะถ้าเกิดคนที่ได้ป้ายสุดท้ายชนะก็คือผู้ชนะปาล์มอย่าเพิ่งอีกแค่ห้าวิช่วยแล้วกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าเออกูใส่หมดทุกอย่างแล้วเออวิญญาณล่องลอยแล้วไปแล้วนะครับ เรียบร้อยไปนะครับก็สรุปก็คือเมมโมรี่ชนะไปนะครับต้องขอขอบคุณทาง Eternal King Power แล้วก็ทาง Cat ด้วยนะโอ้โหอุตส่าห์แบบ Cat ตะกี้ก็เพิ่งมาวอกันเองนะเอ่อหมีค่าไปอยู่สิบเอ็ดคนนะโอ้เท่าสึกเลเมสค่าโหดมากเอายังไงก็ขอบคุณสำหรับ Top Donate นะครับคุณคูเปอร์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคุณซากิ สี่พัน บาทคุณนัว สองพัน บาทนะครับคุณพลอยสี่เออ หนึ่งพัน บาทแล้วก็คุณ เออเอก หนึ่งพัน บาทแล้วก็คุณพิงโรมิโอสามร้อยบาทคุณลิงคุณพิงโรมิโอทำช่องนะครับแล้วก็คุณเอ่อคิริโตะ ซี เอ็ม สามร้อยบาทอันนี้คือช่องทางสนับสนุน Luckybear นะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวหมีมาลงให้ดูใหม่อีกทีนะครับคราวหน้านะอ่าแล้วเจอกันนะครับ